สวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ Penshoppe เขาได้มีการปล่อยคลิป Someone has Chika ซึ่งหมายความว่ามีใครบางคนกำลังจะมาเมาส์มอยด้วย และแน่นอนค่ะผลสรุปก็คือน้อง LISA ของพวกเรานั่นเอง ในระหว่างการสัมภาษณ์สุด Exclusive นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างบางตอนเท่านั้น น้องก็ได้พูดว่า Sana all ซึ่งคำนี้ล่ะค่ะก็ทำเอาขึ้นเทรนด์บนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าฮอตมากนะคะฮอตไฟลุกไปเลย จนช่องทีวี GMA Network บริษัทมีเดียยักษ์ใหญ่ในประเทศฟิลิปปินส์ได้อวยความน่ารักของน้องลิสของพวกเราเอาไว้ และแน่นอนนะคะว่าบทความแปลดีๆนี้ถูกแปลแล้วก็เรียบเรียงมาจาก Twitter Account Lily News เช่นเดิมค่ะ ซึ่งแอดก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่อนุญาตให้แอดนำมาเผยแพร่ข่าวสารดีๆของน้องลิสสืบต่อไป แล้วก็ใครเล่น Twitter นะคะ ไปติดตาม Account Lily News ได้เช่นเดียวกันค่ะจากบทความข่าวของช่อง GMA News ออนไลน์นะคะ เขาได้มีการพูดถึงน้อง LISA แบล็คพิงค์กับคำพูดที่ว่า Sana all ซึ่งเป็นคำแสลงแล้วก็เป็นคำพูดที่ติดปากของชาวฟิลิปปินส์ซึ่งมีความหมายว่า ยินดีกับคุณด้วยนะ ยินดีที่มีโชค แล้วก็หวังว่าเราก็จะโชคดีอย่างนี้บ้างสักวัน โดยในบทความนี้ค่ะได้เขียนอวยความน่ารักของน้องลิสเอาไว้ว่า LISA แบล็คพิงค์พูดคำว่า Sana all ถึงกับขึ้นเทรนด์บนโลกออนไลน์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา LISA นักร้องแล้วก็นักเต้นชื่อดัง วงเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีใต้ ได้ติดเทรนด์ออนไลน์ด้วยคีย์เวิร์ด Sana all หลังจากที่เธอพูดวลีภาษาฟิลิปปินส์ในทีเซอร์วิดีโอสำหรับแบรนด์เสื้อผ้า Penshoppe คำว่า Sana all เป็นคำแสลงน่ารักน่ารักเป็นคำพูดติดปากของชาวฟิลิปปินส์มีความหมายว่า ยินดีกับคุณด้วยนะ ยินดีที่มีโชค และหวังว่าตัวเราจะมีโชคดีอย่างนั้นบ้างในสักวันหนึ่ง ในวิดีโอจะได้ยิน LISA พูดว่า Hey Bes ฉันมี chika แล้วก็ Sana all Bes คำแสลงซึ่งมาจากคำว่า best friend หมายถึงเพื่อนรัก เมื่อ MC ถามว่าเธออยากไปสถานที่ใดในฟิลิปปินส์ LISA ก็ได้ตอบว่า โอ้นั้นยากมากที่จะเลือกแค่แห่งเดียวนะ ซึ่งหมายถึงว่าฟิลิปปินส์มีสถานที่สวยงามมากมาย ยากมากเลยที่จะให้เลือกแค่ที่เดียว ก็ต้องบอกเลยว่า LISA น้องตอบแบบอยู่เป็นมากๆค่ะ ตลอดทั้งตัวอย่างในคลิปนี้นะคะ LISA แล้วก็แขกรับเชิญคนแรกของ Penshoppe TV เนี่ยจะต้องเผชิญกับความท้าทายแล้วก็เกมต่างๆมากมาย ยังไงแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนรอติดตามความน่ารักสดใสของน้องได้ในคลิปรายการเต็มในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นบทความนะคะที่ GMA News Online นะคะ สื่อใหญ่ของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยได้ลงบทความนี้เอาไว้ แล้วก็บอกทุกคนเนี่ยไปติดตามคลิปเต็มจากการสัมภาษณ์ระหว่าง LISA กับ Penshoppe อีกครั้งในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลังจากอ่านจบนะคะ ก็อมยิ้มปลื้มปริ่มนะคะ ที่แฟนๆชาวฟิลิปปินส์ก็รักลูกสาวของพวกเรามาก แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยสื่อต่างประเทศหลายที่เลยนะคะ ที่เอ็นดูน้อง LISA แล้วก็ช่วยทำข่าวน้องตลอดเลย ยังไงก็ขอขอบพระคุณสื่อต่างๆ แล้วก็แฟนๆของน้อง LISA ทั่วโลกด้วยนะคะ ยังไงแอดก็จะพยายามหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ของน้อง LISA แล้วก็สาวๆ BLACKPINK มาทำคลิปเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปเรื่อยๆ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้แอดฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Or hey best, <laughs> I have some chica. Hana or hey best, <laughs> I have some chica. Hana or.